ครับผมหนุ่ยชีวิตบ้านนอกสวัสดีนะครับ วันนี้ วันนี้จะ ใกล้แล้วเนาะวันนี้ก็ใกล้แล้ว วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดกุมเอ้ยมกราคม ใกล้แล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
หันเทียนออกไปแม่มันจะมาใหม่กัน
เที่ยว
พรุ่งนี้วันเที่ยว
หันเทียนออกมาจอก
อ๋อวันนี้วันไหว้
เมื่อวานวันจ่าย
ไม่ เมื่อวานวันจ่ายแล้วแล้วอีกแล้วอีกอย่างละยาย พรุ่งฮะ
วันวันต่อไปก็วันที่หนึ่ง
โอ้ ใช่แล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่ง วันมีโชคมีลาภอืม
วันโชควันลาภ
วันมีโชคมีลาภ
หันหน้ามาจ่อเลยเทียน
ให้เป็นแนวทางเนาะอืมพูดเป็นแนวทาง พูดเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเอฟ
ให้ให้เป็นแนวทาง
ซี ทุกท่าน
แต่เราก็ได้แล้ว
อืม วันนี้ผมจะมาถ่าย
บ้าน
ลีลาโตไปทางนี้
ยายบรรจงบ้านยาย
วันไหว้ การ
เทียนยาย
บรรจง
การการไหว้
มันอยู่ข้าง
การ
การไหว้
การ
บรรพบุรุษ
การไหว้บรรพบุรุษใน
จีน
ตรุษจีนเนาะ ครับการไหว้บรรพบุรุษตรุษจีนอืม
มีคนจีนใหญ่
อ่ายาย
อืม
ยายเราก็มีเสือจีน
อืม เพราะเพราะยายแกมีเอ่อเป็นคนจีนเนาะ
จีน
ครับเป็นคนจีน
มาอยู่บ้านโนนทอน
แก มาอยู่ในหมู่บ้านโนนถ่อนตำบลแตนของเราเนาะ
เป็นสะใภ้คนไทยเป็น
ตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิ
เป็นสะใภ้คนไทย
เป็นครับผมมาเป็นสะใภ้คนไทยลูกออกมาก็เลยเป็นลูกครึ่งเนาะอืมนู่นครับลูก
ครึ่งนะ
ลูก
ลูกครึ่งก็ยังถูกกระโพกอยู่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอืมนั่นนั่นครับลูกยังโสดนะครับยังโสด
เออหาบอลละหาบอลละเด้อวันนี้
อืมยังโสด อืม ยังโสดนะครับนี่นี่ครับลูกแกยังโสดนะครับ ที่ทางเหลือเยอะนะครับอืมสมบัติเยอะๆนะครับใครสนใจใครสนใจเอ่ยนี่ครับที่ยังว่างให้ทำอยู่ทำกินเยอะแยะ
มามาเลี้ยงย่าหน่อย
อืม ใครอยากใครอยากมาเป็นลูกสะใภ้นนถ่อนก็บอกนะครับนะ
เอาไม่เตาออกไป
อืม
อันนี้คอยแล้วก็ไม่เตาออก
นี่ครับอืม
ยังว่างอยู่
สร้างมัน
อันนั้นคือประทัดครับอันนั้นคือประทัดจุดถวายเดี๋ยวมันจะมีอะไรเอ่ยอยู่ในประทัด
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี จะมี
เอาเริ่มเริ่มเริ่ม
อะไรจะถ่ายรูป
จะมี จะมีตัวเด็ด
เอาดอกไม้ขึ้น
จะมีตัวเด็ดอยู่ในประทัดนะครับเดี๋ยวเราจะจุดให้ดู เดี๋ยวเราจะจุดให้ดูว่ามันจะ มีอะไรออกมา
ตัวไหน
อืมมีอะไรออกมาในในประทัด
ตอนนี้ก็ได้เลิกได้ยามแล้ว
อืม ตอนนี้ก็ได้เลิกได้ยามแล้วเนาะอืม นี่แหละครับ
เหลือไฟแจ้งนะคะ
คือการถวาย
เส้น เส้นบรรพบุรุษ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวอร่อยด้วย
ครับนี่เป็นข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด ใครต้องการก็สั่งได้นะครับนี่ครับคนทำนี่ครับสองสองสองพี่น้องตระกูล
ข้าวต้ม
ตระตระกูลแก้วล่านะครับเนาะ
ตระกูล ตระกูลข้าวต้มมัด
ตระกูลแก้วล่าแห่งบ้านโนนถ่อน
ขนมอร่อย
ขนมอร่อยครับขนมอร่อยนี่ครับ
เจ้าเดียวกับดอกบัวทำทาน
ทำ สั่งได้นะครับสั่งได้สั่งผ่าน
ลงทาน เจ้าเดียวกันกับดอกบัวลงทาน
สั่งผ่านหนุ่ย สั่งผ่านหนุ่ยชีวิตบ้านนอกก็ได้นะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านดูแล้วก็สั่งผ่าน ผมได้
แดงแดง
แตงโมของผู้ค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ผู้ผู้ถ่ายทอดนะคะ
<laughs> นั่นครับป้า
บริการหน่อยจ้ะ
ป้าแกโปรโมทให้แล้วไม่ต้องพูดเนาะ
แตงโมแตงโม
อืมอืม
แดงแดงอร่อยด้วย
อืม
แตงโมอะไร
แตงโมจิลันตลา
แตงโมใครล่ะจินตลาหรือเปล่า
พันธุ์อะไรเนี่ย
แตงโมไข่นุ้ย
กินนารีครับกินนารีแตงโมกินนารีอืม
อ่า
ดูทางคุณ
อืม
จุดเทียนเท่าคุณละ
อะไร
ทางไปตีนน่ะยายไปตาใหม่ก็ได้ ถอยถอยดอกไม้ออกแล้วก็โอ้ยน้องกูก็บ่เห็นเนาะได้ใต้ข้างนี่ล่ะ
ตรงนี้บอก
เดี๋ยวเรามาดูเนาะเดี๋ยว เรามาดูกัน
ตั้งใส่ถ้วยถ้วยนี้เนาะ
เดี๋ยว ตอนนี้ตอนนี้ก็ตามตามดูก่อนดูดูก่อนว่าพิธีเขาจะไหว้กันยังไงเนาะ
แต่พูดพูดนั่นน่ะ
เขาก็ไหว้กันอย่างนี้แหละเจ๊ก
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยวตอนท้ายๆเราจะไป
เดี๋ยว
เราจะไปเฉลย ว่าจะได้ตัวไหนเนาะเป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางเผื่อไปซื้อรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ได้ออกมา
นางอสูบไปเสียบ
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยด้วยครับนะคนละแชร์ก็ยังดีนะครับคนดูเนาะอืม ช่วยกันคนละแชร์ก็ยังดีนะครับเนาะอืม เดี๋ยวท้ายๆผมจะ
ข้าวต้มข้าวต้มละ
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ
เฉลย อืม
อย่าลืมสับตะไคร้ตำเมี่ยงนะคะ
แล้วยายจวดจะไปตำเมี่ยงเอง
อืม อืม ครับผมเดี๋ยวยายจวนจะเป็นแผนกตำเมี่ยงเชิญเชิญเชิญสับเชิญสับสไครกันเนาะอืม สับสไครให้หน่อยสับสไครให้หน่อย
ใช้แล้วก็ใส่ปลาร้าด้วยเด้อ
อืมนั่นครับอืม
เดี๋ยวยายจวนตำเอง
เสียบ
มันแรงลูกข่อยละแม่คือจังข่อยเห็นจะนั่งยืนดักเขาอยู่นี่
ครับ ชาวบ้านโนนถ่อนของเราก็สนุกสนานครับอารมณ์ดีกันทุกคนทุกคน
สมัยนะครับ
อืม
ใครไม่ใส่ยายเอาไปไว้ใต้คางทำไมคะ
อืม
เหลือง
อืม
แกมา
ถ้าปิดจะเหมาะด้วย
เดี๋ยวบ่มีบอด
ครับผมทุกคนในที่นี้ก็ฉีดวัคซีนกันครบแล้วแหละครับอืม
ครบทุกคนนะคะ
ครบทุกคนแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ
มากราบบรรพบุรุษขอยเฮ็ดจังสี่ได้ขอยเห็นเขาเฮ็ดจังสี่
อ๋อ
อันนี้แบบบ้านเฮาเด้อ
อย่าเอาเหย้าไรเอาหนีออกก้อน อันนี้มันยาว
วันไหว้ ไหว้แล้วค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เขาทำน้องมือบ่
มิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุสาธุอิสาธุสาธุ สิ่งอธิษฐานบูชาคุณพระรัตนตรัยรวมสร้างสมพระบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาทมเหสีแต่ด้วยการสังหารนิวรณ์ห้าหายสุขใจวิตกวิจารปิติสิริสุเอกตาต่อมาถึงศาสตร์สี่กำเนิดกสีทั้งห้าเจริญมากสามัคคี ล้างตุลีกิเลสตัดมูลอาสวะอนุสัยห่างไกลทั้งโลกทั้งปวง ล่วงถึงประโยชน์อันยิ่งใหญ่ขอคุณพระรัตนตรัยคุณไตรพิราชเทวาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ คุณคนดีทุกๆประการจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าหายเดือดร้อน
เอาจิ้มหน่อยข้างยังไง
ทำลายมันห้าหมดนากาสิ้นจากพยันอันตรายนิรันดร์เกษม
เออฉันจะเป็นลูกจิ้นแล้วบ่าวดุน
บ่สนกับคนสิเว้า
สารประทั่วถึงเสมอใจสมดังมุ่งหมายนับประการบัดนี้เทินพุทธังอนันตังธัมมังสังฆังปะเจ โยหูตุสาธุสาธุฮีห่าว เอายายห่าวต่อห่าว
ครับผมจะเป็นภาษาจีนนะครับหนีเห่าแปลว่าสวัสดีนะครับ อืมอย่าเข้าใจผิดนะครับหนีเห่าแปลว่าสวัสดี
ห่าวเด้อ
หนีหนีไป
ครับผม
ขอโทษขอไป คุณแม่ที่เคยล่วงลับไปแล้วมารับถึงเวลากี่เดือน ให้มารับเด้อเด้อ เจ็บหนอสาสีรักที่น้องคือคุยไก่เจ้าวะ ฮ่อฮ่อฮ่อ เจ็บหนอสาสีรักที่น้องคุยไก่เจ้า
ครับผม
ขอให้รวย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 ฮะเปิด
ครับผมท่านก็ได้
เที่ยงตัวมัน
ก็ได้เรียก
เจ้าคือบ่ใหม่ซะ
เรียก
มันนักเขา
เย็ดมันถึงแม่นเทียน
ย่าตายายของท่านเนาะอืม
จุดถูกบ่ใหม่
กันว่ากักตัวด้นกูก็สิว่าตาลายอยู่
เด้อจะที่จะพูดมันอยู่ภายในยังไง
กูก็แนมเหิงเลยจังได
คนจีนเขากินเขาเขาใส่ข้าวเกรียบ
กูลืมจีนเลยโอ้ โอ้ย
เออมาละเด้อมาละเด้
อืม
เด้อ
อ
กินเด้อล่ะเด้อ
อีหลีว่ามันถือคนเลือดเลยหลายหลาเอ้ยบ่เห็นเด้อบัดนี้
เดี๋ยวผลจะได้ออกมาคือ
นี่ก็เลือดห่อน
อะไรเดี๋ยวค่อยลุ้นกันเนาะครับเนาะกดติดตามไว้เนาะกดติดตามนะ อีเออซันซื่อ
เด้อมีเบียร์มี
อูลิ่วฉีป้า
มาดื่มเบียร์ดื่มสุราเด้ออาตาคงอา
จิวซือ อืม
เวลา
ยายเอ้ยยายตา
เด้อ
มาเสวยมากินเด้อ
ตายายเอ้ยมากินเด้อทะเล
เออ
พ่อเป็นหลีแซ่โค แม่มั่นแซ่โคมากินเด้อ
เอ้ย
ครับ
หลายอันแท้
ยายแกอยู่ในตระกูลแซ่โคนะครับแซ่โค
อันนั้น
อืม ก็เรียก เรียกบรรพบุรุษตระกูลแซ่โคมาอยู่มากินเนาะอืม
แท้แท้อยู่วางไหนก็มาเด้
ไป
อ
อืม
มาเป็นเอิญบ่ฮู้เอิญผู้เจียเกือบของมือเขาว่า
ครับ
เออยายเอ้ยตาเอ้ยเย้ยตา
อืมไหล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 
เกไข่มาให้เบิดทุก
อืม
คอยหูสเวทผู้เดียวคอยเอิ้นสเวทผู้เดียว
คน
อืม
อืม
อืมครับ
น้ำผลไม้อย่างดี
ไป
ไป
เออ หูสเวทคนเดียวเลย
ไปแต่สเวตละนอนก็ย่าง
ไหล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 
ยาย
อืม
ฮะอีแกนเออสเวตกับอีแกนเออ
แกนใต้สิ
มาเด้อ
อืมไหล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 เดี๋ยวผมจะเป็นล่ามให้นะครับอืม
บ้านเรามันใต้ดอก
อืม
เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยเด้อเจี๊ยเด้อ
เจียเจียเจียอืม
เด้อ
สีเจียอ้วไม้เหล
เออ
อืม
เจี๊ยเด้อเจี๊ยห่อเจี๊ยขนมเจี๊ยไก่เจี๊ยหมูเจี๊ย
อืม
ไม่ไงไอ้เกียห่อนะนั่นกินหยังไง
อืม
ฮะ
เตี้ยห่อก็นั่งเตี้ยอะนั่ง
ดิอ๋อ
ให้นั่ง
มาทางนี้
ไหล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 
ก็ผู้หญิงจับเหงาก็ไก่น้อย
คือสีแดงเด็ก
ที่ตรง
เขาว่าผัวเสร็จมาเลยไปจับเหงา
เอา เอาให้เตี้ยกล้วยมันเหลือเป็นหยังหัวนั่น จับเหงาก็ไก่น้อย
มือบ่ได้ข้างเสียสาร
一二三四五六七八九
จับว่าจับดูแล
เออใจหน่อยจับดูแลมันเหงา
ถูกไหม อันนั้นนะ
กระดาษ
กระดาษ เขียนทูบในกระดาษ
ไปจุด ไปจุดแล้วก็เทียนเลยเออ
เดี๋ยวจะให้
อากาศดีแล้วมาเลย โอ้มานั่งดื่มนั่งกินให้สนุกสบายนะตายายเอ้ย
เออ
เนาะเออ
อากาศดีเลยปกตินี่สิลงเดียวแล้ว
เออ ไอ
ที่หัวพิจารณาใต้หลัง
เดี๋ยวจะให้เบากุศลมาจุดธูปถวายบรรพบุรุษเนาะครับเนาะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
มีหยังกับจุดได้มีครูมีคิง
ก็อยากให้
อาศัยนกต่อดีๆหน่อยนะนกต่อระวังอย่าให้ หัวหาหมดนะ
มันมีเสื่อมแนว
เดี๋ยวสิติดต่อ
แต่ว่าเอาเมียบาสนยังบ่เอามันเป็นหน่อยหย่อนนี่เลย เอออยู่
โอ้ถ้านกต่อดีมันไม่หลุดไม่ ไม่หลุดไม่เสียไม่หายนะ
ขนมเทียนขนม เตี้ย ถอยหลังเนี่ย
มาอยู่
เตี้ยน้ำกระดาษ
ใครอยากมาอยู่บ้านโนนถอนนี่สนุกนะครับสนุกสนานผมยัง ผมนี่ก็มาเป็นเขยครับผม
เส้นเนี่ยมีแต่ไหว้กับไหว้ตลอดแต่
ครับ
แต่โดนตาพี่หมอพี่ไม้จะซีจะ
ถือหวยยี่สิบบาทก็ไหว้บรรพบุรุษนะคะ
อืม
งวดนี้ก็ได้มาแล้วเด็ด
เอองวดนี้ก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อีกคอยดูนะคะ
เด็ดแน่จะได้
คำว่า อันคำว่าเด็ดๆเจ้าบ่บอกเขานะคือข่อยเคยเบิ่งนะเฟซนะมันยากบอกขนาดเราข่อยพาเบิ่งเลขเจ็ดว่าเมื่อย
เอ้ยบ่ได้บอกง่าย
ต้องบอกเขา
เขาจะบอกจักบอก
อืม
เอาอันนี้กับถูกบ่ท่านเบิดเนาะกับบ่ท่านบอก
เขาต้องบอกเขาเนี่ย
ต้องบอกมา
คือว่าเบิ่งหนังจดเลข
อยาก
ตั้งข่อยเคยเบิ่งเลขดอกข่อยพาเบิ่งจนเขาก็บ่บอก
พูดมาเลขออกเพิ่นเพิ่นออกมาเหมือนกันเลย
เสียบนี่มา
เดี๋ยวมานี่นี่เสีย
ถือรางวัลแน่สิไปหาแตงเมียให้น้องได้
เห็นหรือยังอยาก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตี
เออเห็นไหมแล้ว
นี่นะครับ ขอขอประกาศโฆษณาด้วยนะครับยังโสดครับยังโสด โสดและก็ขยันครับเป็นคนขยัน เป็นคนขยันใจดีใจเย็นไม่ใจร้ายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโวยวายโวกเวกไม่มีครับ เป็นคนเงียบเงียบ
ให้ใหม่เลยติละอันกระดาษเงินกระดาษทอง
ขอโปรโมทนะครับ โปรโมทโปรโมท
เดี๋ยวมากลางกันเออ
เป็น
อย่ากลางข้างๆ
เป็นคนเงียบเงียบขยันขันแข็ง แต่เสียดายอย่างเดียวครับเก็บเงินไม่เป็น เสียดายอย่างเดียวนี่เลยครับ หาเงินก็เก่ง เสียดายอย่างเดียวนี่เลยครับ
ไม่มีคนเก็บ
ไม่มีคนเก็บให้
เดินเหยียบไม่เก็บนะ
เดี๋ยวกูจะเก็บมา
เขียงเขียงเดี๋ยวมันไหลลงทางใต้ เสียบหันไปทางพูน
เออเอาว่าแล้วเราเอาไปฉันได้
เออเสียบหันไปไกลๆไปทางพูนเออ นี่เสียบหันไปทางพูนนี่
จะของรับสีได้
เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับใครที่ดูอยู่รอ รอผลออกมานี่ก็ใจเย็นๆนะครับยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวถึงเวลาดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆครับ
มันไหลไปพูนถึงพูน
ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้แน่ครับวันนี้ได้แน่ยังไงก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่ได้ตัวเด็ดตัวดัง อาจจะไม่ดังแต่อาจจะเด็ด อาจจะเด็ดในงวดนี้ก็ได้ครับ
ยายหยังยายเอื้อมยายยายสมอบนะ ยายเหียเราเคยมามาเด้อตาเอ้ย
ไม่เด็ดไม่ดังแต่ให้เป็นแนวทางไว้นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็นๆครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
เรื่องพญายเพ่งเว้ยอยู่
เอ้ยอยู่มาเด้อ เด้อพญายลิ้นเด้อ
พ่อใหญ่เพ่ง พ่อใหญ่พิมพ์พ่อใหญ่โท อืม พ่อใหญ่โทพ่อใหญ่เค
มานั่ง
มานั่งเป็นบริวารมานั่ง
บ่
ป้า
โอ
แห่น้ำหอม้น้ำกัน
พ่อใหญ่เหมา
ให้จีนเขามาแล้ว
โอ้ให้โอ้ครับครับ
พวกจีนเขามาแล้ว
ให้เจ๊กินก่อนเลย
อ๋อให้
บ่เบิดนี่จาก
ให้ให้
บ่เบิดดอก
ให้
เราไปกินมาจากปูแต่เช้า
หากันเป็นหยัง
เขาบอกว่าให้คนจีนมาก่อนคนลาวค่อยมาทีหลังว่าซ่านโอ้
แล้ว
อันวันนี้วันนี้เป็น
กากะไหว้ตรุษจีนเนาะบ่ได้ไหว้
วันนี้เป็นวันนี้เป็นสิทธิของคนจีนนะครับวันนี้เป็นสิทธิของคนจีนก่อนอืมบรรพบุรุษ
กันอยู่กรุงเทพบ่โทษแต่หาบวะบ่โทษแต่หิววะ
อืม อืม บรรพบุรุษจีนมาก่อนเขาบอกว่างี้เนาะอืม
ไว้ให้คุณหมอไว้ให้คุณหมอเซ็นเพิ่นเต็มมาป้องพวกลูกน้องก็แล่นครับ
คือ
อืมผลไม้ก็
รถตามบ้านเฮานี่บางเจ้าเขาก็
เป็นกิโล
หรืออืออารูราแฮงเนาะ
ชุดหลังมาเฮือนละหน่วย
ครับผมนี่คือ
รอบสาม
ก็เราจู
การ
เด้อรอบที่สามรอบที่สาม
แล้วเราจูของ
จุดธูปให้ครบสามรอบนะครับจะจุดธูปปัก
เออนั่นแหละนี่
ปักใส่อาหารปักใส่ผลไม้ ปักใส่กระดาษเงินกระดาษทองอืม
หยาดหยาดครั้งที่สามก็ได้จบแล้วบัด
อืม หยาดให้ครบสามครั้งจุดธูปปักให้ครบสามครั้ง
ไปแตงโมน่ะ
ใส่ผลไม้ใส่ อาหารที่ถวาย แล้วก็หยาด หยาดน้ำส้มน้ำแดง
แต่ข่อยบ่
หยาดเรียกบรรพบุรุษมา
มันบ่แม่นว่าสิข่อยบ่น่าสิเป็นหยังแต่มัน
อยู่มากินเนาะ
บัดนี้เวลา
ตามพิธี
แม่นอยู่แล้ว
บ้านนอกครับอะไรที่ผิด พลาดไม่ถูกไม่ต้องก็ ขอขมาลาโทษขออภัยในณ ภาพนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดไปก็อันนี้ก็คือเอ่อ ทำพิธีตามบ้านเราตามบ้านนอกเราด้วย
ถ่ายเอาหลังนะน้าบ่าว
ครับผม
หันหลังใส่
อันนี้คือการทำพิธี
กันบ้างนิดหน่อย
ตามบ้านนอกอาจจะหลงลืมพิธีเก่าแก่ไว้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็
ก็เคยทำมามันก็มีลง
ยกโทษ
บรรพบุรุษแน่เช่นว่าแล้วก็ให้พ่อเนี่ยปูเนี่ยหยังแน่
ยกอภัย
ถ่ายรูปก็ยังดีล่ะเนาะ
ฝากกดไลค์
ออกอากาศยังดีเลยพ่อใหญ่เอ้ยแม่เอ้ย
ฝากกด ไลค์กดแชร์ และอย่าลืมติดตามเป็นอันขาดนะครับขั้นตอนแรกกดติดตามไว้ก่อนเด้อ
หายพ่อ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ
เราเจ็บเราเป็นก็ให้เราแข็งแรงแข็งแรง
นะครับ เดี๋ยวพอครบ
มุกข่อยก็แข็งแรง
ธูป สามดอกนี้เสร็จแล้ว ผมแล้วเราก็จะไปเอาที่รอคอยครับ
เอ้ยมาอยากเบิ่งเด้อก็อยากเบิ่งแต่ผมอยากเบิ่งก็เบิ่งอยู่นี่
นู่นครับ รอคอย
ก็นอนกับเบิ่ง
นี่ครับคือตัวรอคอยว่าบรร
มวยไปใส่ละติ
ว่า
คอยว่าสิไป
บรรพบุรุษ
ที่เขา
ปู่ย่าตายาย
เบิ่งอีแลนเด้อ
ท่านจะให้โชคลาภ ตัวไหนกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาแล้วโชคลาภ อืมโชคลาภพรุ่งนี้จะมาแล้วอืม น่านบ่าวสนยกโป้ให้เด็ดประสั้นงวดนี้อืม ฝากไว้ด้วยเด้อครับเด้ออืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเนาะให้ให้ธูปครบสามดอกก่อนเนาะ
ว่าติ
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวมาแน่ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับไปดูกันครับว่าจะมาตัวไหน
ผักกะหล่ำดอก ตัวนี้บอก ตัวนี้บอก
เอาเออเอาไฟมา
ไป
มา
ยกไฟไป
ไปจุด
ไปเทียบมาทนนี่เลย
นี่ครับ รอบสิ่งที่เรารอคอยมาแล้วครับ
โอ้ย
ไปดูกันครับ
วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ
อืม สิ่งที่เรารอคอยเดี๋ยวตามไปดูเนาะ
อะไรกระโพกค่อยสู่กระโพกแต่ค่อยจะฟ้องเนี่ย
ยายุง
ยังมา
เนื้อยายุง
ตรวจไร
นี่ครับ ตามไปดูเลย เนื้อไม่เนื้อไป เอาจะไม่เอามาออกออกมาดอกหนึ่ง ไว้จุดไว้จุดไว้จุดประทัด มันก็ไหม้หมดละทีนี้เจ้าจะจุดประทัดยังไง
เย่แล้ว นี่คือเขา
อันนี้คือกระดาษเงินกระดาษทองนะครับผัน เผาเผาให้บรรพบุรุษไปใช้ใน ต่างถิ่นต่างต่างภพต่างภูมิเนาะ ไปอยู่ทางลมย้ายย้ายไปอยู่ทางลม มันฮ้อน เออไปอยู่เหนือลม
ร่ำรวยร่ำรวย
เดี๋ยวหนวดเออเดี๋ยวผมเจ้าก็หายแล้ว
จุดจะตี
อันนี้คือจุดกระดาษเงิน กระดาษทองครับ ให้บรรพบุรุษนานนาน เห็นไหม
โอ้โห เด้งร้อย หนึ่งร้อยดอลลาร์ ร้อยดอลลาร์เลย แบงค์ห้าร้อยแล้วก็มีนะครับ นะครับมีกินเฟิ้งครับ เห็นไหมครับ
ไป
รีบเอาออกมาก่อนที่มันจะ
ยาวๆครับ
โอ้ยเอามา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 มาคืนมาคืน
นี่ส่งให้ ผมนะครับผมจะไปใช้นะครับ แช่ก่อน
ถึงรอบแล้วนะครับ
ปิดหูนะครับ
มาลุ้นกันครับ อยู่ทางไหนเนาะอยู่ตรงไหนเนาะ มาลุ้นกันสิ โอ้โหอยู่ข้างบนเลย
โอ้โหครับ
อะไรเอ่ย แคปหน้าจอกันเลยนะครับ แคปหน้าจอเลยนี่แหละ
นี่เลยครับไม่มีอั้นครับ สามตัวตรงๆครับ
ให้เป็นแนวทางนะครับ ให้เป็นแนวทาง
นะครับ ถ้ามือดูห้ามอั้นนะครับ
นี่นะครับนะ ให้เป็นแนวทางเนาะ นี่แหละครับให้เป็นแนวทาง เพื่อจะถูก เอ่อรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ใช้เป็นนั่นเนาะ
ได้ได้ได้
นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะ หนุ่ยชีวิตบ้านนอกครับ
ทางไกลดิ เบิ่งทางไกล
ไหน โอ้ยต้นเดียวกัน
ไหนตัวเดียวเลย
แปด
โอ้หนึ่งห้าแปดไม่ไงเออ
นั่นสามแปด
อันนั้นสามแปด